สวัสดีครับพี่น้องในพระคริสต์ทุกๆท่าน ผมธนเมธ ภิญญาคงพงศินยินดีต้อนรับเข้าสู่บทเรียน เฝ้าเดี่ยวประจำวันที่ 4 พฤศจิกายน 2020 ในหัวข้อเรื่องทรงพิโรธและทรง อภัย ในพระธรรมโรม บทที่ 1 ข้อที่ 18 ถึงข้อที่ 32 เพราะว่าพระเจ้าทรงสำแดงพระพิโรธของพระองค์จากสวรรค์ต่อความหมิ่นประมาทพระองค์และความชั่วร้ายทั้งมวลของมนุษย์ที่เอาความชั่วร้ายนั้นบีบคั้นความจริง เหตุว่าเท่าที่จะรู้จักพระเจ้าได้ก็แจ้งอยู่กับใจเขาทั้งหลาย เพราะว่าพระเจ้าได้ทรงโปรดสำแดงแก่เขาแล้วตั้งแต่เริ่มสร้างโลกมาแล้ว สภาพที่ไม่ปรากฏของพระเจ้านั้นคือฤทธานุภาพอันถาวรและเทวสภาพของพระองค์ ก็ได้ปรากฏชัดในสรรพสิ่งที่พระองค์ได้ทรงสร้าง ฉะนั้นเขาทั้งหลายจึงไม่มีข้อแก้ตัวเลย เพราะถึงแม้ว่าเขาทั้งหลายได้รู้จักพระเจ้าแล้วเขาก็มิได้ถวายพระเกียรติแด่พระองค์ให้สมกับที่ทรงเป็นพระเจ้าหรือหาได้ขอบพระคุณไม่แต่เขากลับคิดในสิ่งที่ไม่เป็นสาระ และจิตใจโง่เขลาของเขาก็มืดมัวไป เขาอ้างตัวว่าเป็นคนมีปัญญาเขาจึงกลายเป็นคนโง่เขลาไป และเขาได้เอาพระสิริของพระเจ้าผู้เป็นอมตะมาแลกกับรูปมนุษย์ที่ต้องตายหรือรูปนกรูปสัตว์จตุบาทและรูปสัตว์เลื้อยคลาน เหตุฉะนั้นพระเจ้าจึงทรงปล่อยเขาให้ประพฤติอุลามกตามราคะตัณหาในใจของเขาให้เขากระทำสิ่งซึ่งน่าอัปยศทางกายต่อกัน เพราะว่าเขาได้เอาความจริงเรื่องพระเจ้ามาแลกกับความเท็จ และได้นมัสการและปรนนิบัติสิ่งที่พระองค์ได้ทรงสร้างไว้ แทนพระองค์ผู้ทรงสร้าง ผู้ซึ่งควรจะได้รับความสรรเสริญ เป็นนิจ อาเมน เพราะเหตุนี้พระเจ้าจึงทรงปล่อยให้เขามีกิเลสตัณหาอันน่าอัปยศ พวกผู้หญิงของเขาก็เปลี่ยนจากการสัมพันธ์ตามธรรมชาติให้ผิดธรรมชาติไป ฝ่ายผู้ชายก็เลิกการสัมพันธ์กับผู้หญิงให้ถูกตามธรรมชาติเช่นกัน และเร่าร้อนด้วยไฟแห่งราคะ ตัณหาที่มีต่อกัน ผู้ชายกับผู้ชายด้วยกันประกอบกิจอันชั่วช้าอย่างน่าละอาย เขาจึงได้รับผลกรรมอันสมควรแก่ความผิดของเขา และเพราะเขาไม่เห็นสมควรที่จะรู้จักพระเจ้า พระองค์จึงทรงปล่อยให้เขามีใจชั่วและประพฤติสิ่งที่ไม่เหมาะสม พวกเขาเต็มไปด้วยสัพพะการอาธรรม ความชั่วร้าย ความโลภ ความมุ่งร้าย ความอิจฉา ริษยา การฆ่าฟัน การวิวาท การล่อลวง การคิดร้าย พูดนินทา ส่อเสียด เกลียดชังพระเจ้า เย่อหยิ่งจองหอง อวดตัว ริทำชั่วแปลกๆ ไม่เชื่อฟังบิดามารดา โง่เขลา กลับสัตว์ ไม่มีความรักกัน ไร้ความปราณี แม้เขาจะรู้พระบัญญัติของพระเจ้า ที่ว่าคนทั้งปวงที่ประพฤติเช่นนั้น สมควรจะตาย เขาก็ไม่เพียงประพฤติเท่านั้น แต่ยังเห็นดีกับคนอื่นที่ประพฤติเช่นนั้นด้วย
พระพิโรธของพระเจ้าเกิดจากมนุษย์ปฏิเสธพระเจ้า ไม่ยำเกรงพระองค์ ไม่ยอมรับความจริงที่พระองค์ ทรงสร้างทุกสรรพสิ่งขึ้นมา ทั้งที่รู้อยู่แก่ใจแต่กลับไปกราบไหว้บูชาสิ่งที่พระองค์ทรงสร้างไว้ ไม่ว่าจะเป็นรูปเคารพต่างๆเทพเจ้าเจ้าป่าเจ้าเขาผีสางนางไม้ ต้นตะเคียน กล้วยตานีสัตว์สี่เท้าสัตว์สองเท้าต่างๆและสัตว์เลื้อยคลาน อีกทั้งยังมั่วโลกีกามราคะลามก สกปรก ผู้หญิงมีเพศสัมพันธ์กับผู้หญิง ชายยุ่งกับชาย สิ่งชั่วช้าต่างๆนี้เป็นบาปมหันต์ ที่ไม่สมควรที่จะอภัยให้ แต่ถ้าพวกเขาทั้งหลาย กลับใจใหม่ หันมาเชื่อพระเจ้า พระเจ้าก็จะทรงอภัยความผิดบาปให้กับเขา ทั้งหลาย ใน บทเรียนเฝ้าเดี่ยวนี้ มีสิ่งสำคัญ3ประการด้วยกันคือ ประการที่ 1 มนุษย์ ปฏิเสธพระเจ้า ในโรม บทที่ 1 ข้อที่ 18 ถึงข้อที่ 22 พระเจ้าทรงพระพิโรธในความชั่วร้ายทั้งหมดของมนุษย์ที่เอาความชั่วร้ายของตนปิดกั้น ความจริง เนื่องจากสิ่งที่ทำให้รู้จักพระเจ้าก็ได้ปรากฏชัด อยู่กับใจ ของพวกเขาทั้งหลาย ก็คือ พระองค์ได้ทรงสร้างทุกสรรพสิ่งให้เกิดขึ้นตั้งแต่เริ่ม สร้างโลกมาแล้วไม่ว่าจะเป็นความสว่าง สร้างฟ้า สร้างแผ่นดินทะเลต้นไม้พืชผัก ดวงอาทิตย์ดวงจันทร์ดวงดาว ต่างๆสัตว์น้ำ สัตว์บก นกในอากาศ สัตว์เลื้อยคลานต่างๆพระองค์ทรงสร้างพวกนี้ขึ้นมาและพระองค์ก็ทรงสร้างมนุษย์ขึ้นมาที่หลังให้มนุษย์ได้ครอบครองสิ่งเหล่านี้ทั้งหมด อากาศ ก็เพื่อจะให้มนุษย์หายใจ สัตว์ต่างๆก็เพื่อจะเป็นอาหารของมนุษย์พืชผักก็เป็นอาหารของมนุษย์และให้มนุษย์ดูแลให้ทุกอย่างนั้นเจริญเติบโตขึ้นไป เรื่อยๆนี่คือสิ่งที่พระองค์ ทรงสร้างไว้ให้กับพวกมนุษย์ตั้งแต่ สมัยก่อนจนกระทั่งถึงปัจจุบัน เพราะถึงแม้ว่าเขาทั้งหลายได้รู้จักพระเจ้าแล้ว แต่ก็ไม่ใฝ่ใจศึกษาที่จะรู้จักพระเจ้าให้มากขึ้น ว่าพระองค์นั้นทรงเป็นผู้ใด ทั้งที่ในจิตใจมนุษย์รู้ทั้งรู้ว่าธรรมชาติทุกๆสิ่งที่กล่าวมานี้ มีพระผู้สร้างแต่ก็ยังปฏิเสธพระองค์เพราะทุกอย่างนั้นเป็นระบบเป็นระเบียบ เป็นอย่างนี้ตลอดมาเพื่อเป็นประโยชน์และยังชีพให้กับมนุษย์ และก็พวกเขาก็ไม่ได้ถวายเกียรติแด่พระเจ้าหรือจะขอบพระคุณพระองค์ เขาอ้างว่าเป็นคน มีปัญญา แต่กลับคิดในสิ่งที่ไม่มีสาระ คิดแต่เข้าข้าง ตัวเองเขาจึงกลายเป็นคนที่ โง่ และมืดมัวไป เขา ก็เหมือนกับ ดินสี่ประเภทซึ่งเป็นประเภทที่หนึ่ง ก็คือ ใน มัทธิว บทที่ 13 ข้อที่ 19 ได้กล่าวไว้ว่า เมื่อผู้ใดได้ยินคำบอกเล่าเรื่องแผ่นดินพระเจ้าแต่ไม่เข้าใจ มารร้ายก็มาฉวยเอา พืชซึ่งหว่านในใจเขานั้น ไปเสีย นั่นแหละได้แก่เมล็ดพืช ซึ่งหว่านตกริม หนทาง สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่ น่าเสียดาย ทั้งที่เขานั้นน่าจะรู้ว่า พระองค์นั้นดีกับเขา ช่วยเหลือเขาแต่เขาก็ยังปฏิเสธพระองค์ ใน ประการ ที่สอง มนุษย์กราบไหว้ รูปเคารพ ในโรมบทที่1ข้อที่23ถึงข้อที่25และเขาได้เอาความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าผู้เป็นอมตะ ไปแลกกับรูปมนุษย์ที่ต้องตายหรือรูปนกต่างๆรูปสัตว์สี่เท้า และรูปสัตว์เลื้อยคลานต่างๆก็เพราะว่าเขาได้เอาความจริงเรื่องพระเจ้ามาแลกกับความเท็จ และได้บูชาและรับสิ่งเหล่านั้นที่พระเจ้าทรงสร้างขึ้นมา แทนที่พวกเขาจะ นมัสการและรับใช้พระเจ้า ผู้ซึ่งสมควรได้รับการสรรเสริญตลอดไป อาเมน สิ่งพวกนี้เป็นสิ่งที่จริงและเป็นสิ่งที่ถูกต้องที่กล่าวมา เขา กลับไปกราบไหว้รูปเคารพที่สร้างขึ้นด้วยมือของพวกเขาเองก็คือในมือของมนุษย์ ซึ่งช่วยเหลือตัวเอง ก็ยังไม่ได้ ใน สดุดีบทที่115ข้อที่5ถึงข้อที่6รูปเหล่านั้น มีปากแต่พูด ไม่ได้มีตาแต่ดูไม่ได้ มีหูแต่ฟัง ไม่ได้ยินมีจมูกแต่ดมไม่ได้ สิ่งที่กล่าวมานี้ พวกเขา นั้นที่คิดว่าศักดิ์สิทธิ์ไม่สามารถที่จะช่วยตัวของ เขา ให้รอดได้เลย แต่ยิ่งทำให้เขานั้นที่นมัสการรูปกราบไหว้รูปพวกนี้เนี่ยแต่ทำให้พวกเขานั้นกลับโง่งมงายไป ประการที่3มนุษย์ทำบาปและ ทรงอภัย ในโรมบทที่1ข้อที่26ถึงข้อที่32ดังนั้นพระเจ้าจึงปล่อยให้พวกเขามีกิเลสตัณหาใช้ร่างกายของกันและกัน อย่างน่าละอาย เรียกว่าพวกรักร่วมเพศก็คือว่า พวกผู้หญิงก็เปลี่ยนจากมีเพศสัมพันธ์ กับผู้ชาย ไปมีความสัมพันธ์กับเพศเดียวกันก็คือผู้หญิงกับผู้หญิง ฝ่ายผู้ชายก็เลิกมีเพศสัมพันธ์กับผู้หญิงเช่นกัน หันไปประกอบกิจอันชั่วช้าก็คือผู้ชายกับผู้ชาย อย่างน่ารังเกียจ พวกเขาจึงได้รับบาปอันสาสมแก่ความผิดนั้น พวกเขา จึงเต็มไปด้วยการอธรรม ทุกๆอย่าง ก็คือ ความชั่วร้าย ความโลภความมุ่งร้ายความอิจฉาริษยา การฆ่าฟันการวิวาทการล่อลวงการคิดร้ายการพูดนินทา ส่อเสียดเกียรติชังพระเจ้า เย่อหยิ่งจองหอง อวดตัวลิทำชั่วแปลกๆไม่เชื่อฟังบิดามารดา โง่เขลา ไม่รักษาคำพูด ไม่มีความรักกัน ไร้ความปราณี มากมายเหลือเกินครับในสิ่งอธรรมที่ทำให้เขานั้นโง่งมงายแล้วก็ มีความบาปซึ่งเกิดขึ้น ทั้งที่เขารู้พระบัญญัติของพระเจ้า ว่าคนที่ทำสิ่งเหล่านี้สมควรที่จะต้องตาย เขาก็ไม่เพียงทำเองเท่านั้น แต่ยังเห็นดีเห็นงามกับคนอื่นๆที่ทำอย่างนั้นไปด้วยคือเหมือนกับเป็นพวกเดียวกัน ถ้าเราสำนึกตัวได้ ก็จงกลับใจใหม่และหันมาหาพระเจ้า หนีจากวิถีทางอันชั่วร้ายและอธรรมทุกอย่าง ปฏิเสธ การเปลี่ยนแปลงตามกระแสของโลกปัจจุบันนี้โลกกระแสนั้นเปลี่ยนแปลงไปเร็วและแรง พระเจ้าจะทรงให้อภัย ชำระพวกเขาจากบาปพระองค์จะทรงอวยพระพร และฟื้นฟูชีวิตของเขาให้พักผ่อน หายเหนื่อย เจริญ ขึ้นมีสันติสุข เป็นที่โปรดปรานและพอพระทัยของพระองค์ ในกิจการบทที่3ข้อที่19เหตุฉะนั้นท่านทั้งหลายจงหันกลับและตั้งใจใหม่ เพื่อพระเจ้าจะทรงลบล้างความผิดบาปของท่านเสีย เพื่อวาระพักผ่อนหย่อนใจจะได้มาจากพระพักตร์พระเจ้า สิ่งพวกนี้เป็นสิ่งที่เราสมควรที่เราจะได้รับถ้าเราหันมาหาพระเจ้าพระเจ้าจะทรงประทานให้กับเราในทุกสิ่ง บทเรียนสอนใจ ให้เรามีความรักซึ่งมาจากพระเจ้าสำแดงแก่พี่น้องในพระคริสต์และบุคคลอื่นๆด้วยการยกโทษให้เขาในสิ่งที่ เขาทำผิดกับเราทั้งที่ตั้งใจและไม่ตั้งใจ เพื่อเราจะได้รับการอภัยความผิดบาปเช่นกัน ในมัทธิวบทที่ 6 ข้อที่ 14 เพราะว่าถ้าท่านยกความผิดของเพื่อนมนุษย์ พระบิดาของท่านผู้ทรงสถิตในสวรรค์จะทรงโปรดยกความผิดของท่านด้วย ร่วมใจกันอธิษฐานครับ สาธุการพระเจ้าพระบิดาผู้ยิ่งใหญ่สูงสุด ลูกขอบคุณพระองค์ที่พระองค์ทรงประทานบทเรียนนี้มาให้กับเรา ให้เรา นั้นรู้ว่า พระเจ้านั้นทรงเป็นพระเจ้า ที่สอนเราในสิ่งที่ดีในสิ่งที่ถูกต้อง แม้ว่า เรา จะทำผิดบาปไป เคารพในรูปเคารพต่างๆนั้น แต่ถ้าเราสำนึกได้ รู้ว่าในสิ่งที่ทำนั้นผิดก็ให้เรานั้นรีบกลับใจมาหาพระองค์ สารภาพบาปกับพระองค์ พระองค์ก็จะทรงอภัยความผิดบาปให้กับเรา และ ในสิ่ง ที่ เหมือนกันอีกอย่างหนึ่งก็คือ ถ้า บุคคลอื่นหรือพี่น้องในพระคริสต์ ทำผิดบาปกับเรา ทำในสิ่งที่ทำให้เรานั้นโมโห ให้เรานั้น ไม่สมควรที่จะให้อภัยเขา แต่เราก็สมควรที่จะให้อภัย ยกโทษให้เขาเพราะเห็นถึงพระเจ้าของเราที่ทรงอภัยความผิดบาปให้กับเรา เพื่อเราจะได้พี่น้องกลับคืนมาเพื่อเราจะได้มีความรักและสันติสุขไปด้วยกัน ลูกขอบคุณพระเจ้าที่พระองค์นั้น ทรงสอนเราในทุกสิ่ง พระองค์นั้นทรงประทานให้เรานั้นผ่านพ้นอุปสรรคไปได้ ลูกอธิษฐานทูลขอขอบคุณพระองค์ร่วมกันในพระนามพระเยซูคริสต์ อาเมน ให้เราร่วมรับพระพรไปด้วยกันโดยการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามสวัสดีครับขอพระเจ้าอวยพร